เออ
500อันนี้500มึงติดกู2,000นะ
เออจะได้เข้าใจง่ายๆหน่อย
เออ
เดี๋ยว มึงเคลียร์กูใหม่ดิกูไม่ติดตามมึงตอนไหนเนี่ย
มึงเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
ลิเก2,500
เออ
เออ
กูไม่มีตังค์มา
มึงไม่มีตังค์
กูยืมตังค์มึง
ก็นี่ไงกูมีอยู่500ไปก่อน
มีอยู่500กูเอามา500 ค่าลิเกเท่าไหร่
เออ 2,500 เออ
2,500 อ่ะกูให้มึง500 ขาด2,000นะ
เออ เออ กูต้องจ่ายอีก 2,000เออไม่น่ามีเงินให้ปวดหัวในชีวิตกูเนี่ย
เออ
เดี๋ยวลิเกจะมาแล้วลิเกจะมาแล้ว
เดี๋ยวลิเกคณะนี้คณะอะไรเนี่ย
จำเนียรน้อยลูกท่าเรือ
โอ้ยลิเกกรุงเก่าเลยด้วย
ลิเกดังเลยเออ
ลิเกดังเลย แต่ตอนแรกไม่ได้หาคณะนี้
โอ้ยตอนนี้หาศรราม
ก็จะเอาศรรามแล้วไม่เอาศรรามมาล่ะ
โอ้ศรรามติดงานทั้งปี
แล้ว
ไม่ว่าง
พรเทพอ่ะ
พรเทพก็ไม่ว่าง
งานลิเกแน่น
โอ้ยขายมะนาวมั่งขายกล้วยมั่งชีวิตไม่เคยว่างเลยเขาอะ
เหรอ
เออ
แล้วก็เลยได้คณะนี้มา
คณะนี้จำเนียรน้อยลูกท่าเรือ
สนุกนะ
สนุกแน่นอน เอางี้เดี๋ยวออกแขกก่อนเลย
ออกแขกก่อน
เฮ้ ฮัชชา ลิเกระยำตามช้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลิเกที่ไหนระยำตำช้า
มันต้องร้องยังไงวะ
มึงบ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลิเกแสดงแล้วจ้า
ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า โชคดี
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มึงจะไปไหนอ่ะ
อ้าวลาแล้วอยู่ตรงที่อะไรอ่ะ กลับบ้านนี่
ลิเกไม่ออกทั้งตัวเลย
อ๋อ ดูลิเกใช่ไหม
มึงแสดงมาดิ
วันนี้ลิเกจำเนียรน้อยลูกท่าเรือเสนอในท้องเรื่อง สองรัก ฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปเป็นสองรักฉันทำให้ฉันฟังไป
เดี๋ยว มึงบ้าปะเนี่ยกูดูลิเกคอนเสิร์ต
แม่เขาขอเขาอยากฟัง
ไม่เอาพี่ซิวไม่เอาเอาลิเก
ลิเกจำเนียรน้อยลูกท่าเรือเสนอในท้องเรื่อง สองรักสองแผ่นดินครับท่าน ฉากแรกพบและสัมผัสพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน
พระเอกออกฉากแรกเลย
แขนอ่อนเหมือนรวงข้าวผิวขาวเหมือนหยก พระเอกจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ลิเกเก่าเลยจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ
โอ้โห
มาแล้วครับ นี่
นี่เหรอพระเอก
อุ้ยพระเอกคนนี้
คนนี้นะพระเอกครับ
หล่อ
จ้า นี่พระเอกของเราเดี๋ยวดูนะ ไม่ได้หล่อแต่หน้าตาลำสวยด้วย
ลิเก เขารำอย่างนี้ไง
ต้องร้องให้สุดคำรำให้สุดแขน
อ๋อ
มาตรฐานลิเกไทยประดับไว้ให้บนโลกบันเทิง นี่แหละครับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานของเรา พระเอกจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ ช่วยเมตตาช่วยเชียร์ให้ดังอีกสักคณะเถอะครับ
โอ้ยเจ้าชู้ดีกว่าเนี่ยอ๋อ สวัสดีแฟนคลับ
เอา ต้องไหวให้หมด
เฮ้ยเฮ้ย จะดีใจอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ เบาๆ
พระเอกหล่อจังเลยว่ะ
โอ้โหหล่อของจริง
อ๋อเป็นเหลี่ยมเขาไง
เอาเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม
สวัสดีครับ พี่น้อง
เสียงหวานเจี๊ยบ
ฟังเทพทองร้องกันสักหน่อย ผมนี้แสดง ไม่ค่อยบ่อย อย่าปล่อย ให้กล่อย ไกล ไกล ผมมีเมีย สองคน
โอ้พระเจ้าเว้ยเจ้าชู้ซะด้วย
ในเรื่อง
แม่หน้ามน กำลังท้อง แต่หน้ามน คนที่สอง ยังไม่ตั้งท้องมาให้ นอกเรื่องผมไม่ เจ้าชู้ ยังไม่มีคู่ นอนเคียง
นอกเรื่องยังโสด
โสดโสด
ยังขาดคน ร่วมเตียง ไม่มีคนเคียง คลั่งไคล้ สมัครเป็นคู่ มานั่ง เทพทองนี้จัก เปิดใจ
เป็นบทบาทในการรำ
อ๋อ โอ้เอาเย้ ยิ้มอะไรขนาดนั้นล่ะเออ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
โอ๊ย
เป็นไร
โอ๊ย
จะหา
แม่
ได้แฟนคลับด้วยอ่ะ
น่ารัก
อะไร และอย่างนี้ให้รางวัลได้ไหมเนี่ย
ให้ได้เลยนะใครชอบเทพทองสงสารเทพทองให้รางวัลได้นะครับ
ให้รางวัลได้
ให้รางวัลได้เลยฮะ
ทางนี้ทางนี้พระเอกทางนี้ เตรียมให้ คุมหน้าลง ให้เป่าได้ตรงนั้นอ่ะ
องค์หญิงเครื่องอะไรน้องตัวเองเนี่ย
เปล่า หญิงมีกำลังใจเล็กๆน้อยๆมาก
เอาขนนกออกก่อนเพื่อเทพทองขนนกเดี๋ยว
เอาก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ขนาดถอดขนนกยังมีเหลี่ยมถอดเลย
ถึงยังโบ๊ะ
นะ
ก็ลงเลยจ้ะก็เลย
ให้รางวัล ให้เขาสิ
อ๋อ
โอ้โหองค์หญิงเล่นไปอีดำดงไปได้
ตลกตลอดเลย
ตลกจริงเลยนะครับ คุณอา ตลกนะครับเนี่ย
ไอ้แต่
คุณอา
เออ
ขอบคุณนะครับ
กูเริ่มชักเกลียดองค์หญิงแล้ว
เฮ้ยองค์หญิง
เบาหน่อยองค์หญิงเบา
หาเรื่องตายมึงอะ
เออ เดี๋ยว
โอ้หญิงเพคะ
เดี๋ยวทองทางด้านนู้น
อย่ายอมเพคะมันฉันเตรียมมาเรียบร้อย เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูลิเกเนี่ยเราพลาดไม่ได้เราต้องมีพวงมาลัย อย่ายอมเพคะเกทับให้เต็มที่โอ้ยนี่แบงค์พันทั้งนั้นนะพันทั้งนั้น
โอ้โห
ฝั่งนี้500ฝั่งนู้นแบงค์พัน
เอาหน้าเวทีครับรางวัลหน้าเวที
ทองรับรางวัลก่อน
เอา เชิญ
เนี่ยเป็นลิเกลำบาก จะไปไหนมาไหนต้องลำมาดูที่หน้า
ระวังค่ะพระเจ้าทอง
อูอีอูอูอีอู
ไปเลยจ้า
คนดูลำคาลิเกนะจุงลิเก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
มาดิ่งนะคะ
เอาองค์หญิง เป็นขับได้รางวัลกับเขาเรื่องเลยน่ะ
ผลพลอยได้
ขอบคุณ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจ
ครับผม
ให้กับ
ขอบคุณพี่เบิร์ดนะ
เทพทองนะครับ
ฮะ
คุณน้อง
เตรียมมาทำไม
เอ้าคุณพี่น้องผมไม่ได้เตรียมเขาเตรียมมา
ฉันเตรียมมาพี่พ่อ
เขาจะทองจ๋า
ดี
จะเอาอยู่ไหมเนี่ย ขอบคุณนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ค่อยๆนะ
โอ้
อันนี้เหรอ ยังไง
เอาหญิงเอาหญิงเอาหญิงใกล้ใกล้ใกล้เอาหญิงเอาเข้าไปหน่อยเอา อีกนิดเอาหญิง ไอ้
แ
องค์หญิงโถแต่หม่อมฉันหน่อยไม่น้อย
ถูก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเฮ้ยเฮ้ย พระเทพทองด้านหน้าด้วยพระเทพทอง
ตกใจเลยครับคุณป้า
อุ๊ยคุณน้าไม่ใช่เหรอ
อันนี้ พระเทพทองหรือพี่เป้าเนี่ยเสียงแหบเสียงแห้ง
เทพทองครับเทพทอง เชื่อไหมผมไม่ได้ดูลิเกใช่ไหม
ไม่ดีเลยเรียกปังเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้
ดูนั่นร้องมีความสุข
ขอบคุณครับคุณแม่สอน
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
เทพทอง
น้องปอยรับรางวัลด้วย
เทพทอง
ขอบคุณนะครับที่
พระเทพทองทางด้านนู้นอีกพระเทพทอง
เทพทองด้วยลูกเทพทอง
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหพระเทพทอง